สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ปอมแปม
ค่ะ
นางเอกในหัวใจแฟนคลับ FC ทุกคน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พระเอกนิสัยดี
โอ้
สวัสดีครับผมป๋า
พระเอกนิสัยดีในหัวใจของแฟนคลับ วงสองแล้วก็วงแรก
ขอบคุณครับ
ต่อไปก็จะเป็นหัวใจแฟนคลับ FC วงสองพระเอกฮอตดี้นิสัยดี
ใช่ครับ
หล่อไม่ธรรมดา
อันนี้ อันนี้นางเอกค่ะอันนู้นเป็นพระเอก
พูดผิดขอโทษครับอันนี้พระเอกครับอันนู้นนางเอกนะ
ค่ะ หนู ค่ะ นั่นนางเอกค่ะเขาหวานมาก
เขาหวานเขาเรียบร้อย
หวานเกินไปค่ะ
ใช่อันนี้ครับถ่ายให้ดูว่าต้นคลิปนะต้นคลิปคลิปนี้นะถ่ายนางเอกพระเอกวงสองนะ
ใช่ค่ะ
ผู้มีมากด้วยความสามารถทั้งสองคนเลยครับ
ค่ะผู้อาวุโสค่ะ
บอสเขาเล็งเห็นแล้วว่า สมควร ไม่บอสเขาเล็งเห็นแล้วว่ามีความสามารถ มีอะไรดีๆในตัวเขาเรียก
เชื่อไหมตั้งแต่หนูเข้ามาในวงมีป๋ามดชมหนูคนแรกเลยจนถึงทุกวันนี้แหละ
คนมีของ ก็เอ้ยแต่หนูน่ารักน่ารักน่ารัก
แล้ว
ถ้าใครรู้นิสัยหรือว่า นางเอกปอมแปมนี่เขาไม่ธรรมดาโอ้ไปดูคลิปเก่าๆเขานี่เขาเลิศรสประเสริฐศรีจริงๆ <laughs> ตอนนั้นอยู่ตอนนั้นเดินสายอยู่นะตอนนั้นเดินสายอยู่พี่ ป๋ามดตามอยู่ดูอยู่ไอ้
ขอนแก่น
ตอนสายสะโพกหันหลังนี่ก็ไม่ธรรมดานะ
ใช่ค่ะ
น้องปอมแปมอะ
หนูเป็นมาหมดทุกอย่างแล้วค่ะแต่ว่าไม่ดัง
แต่ก็ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะมีคนเด่นคนดังอีกคนนะพระเอกฮอตดี้นะครับผม
อันนี้ดังสุดค่ะ
นี่ไม่ธรรมดาอันนี้ก็แบบว่าเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก็นิสัยใจคอเนี่ยเสมอต้นเสมอปลายต้องยอมรับ น้องสองคนนะถ้าไปอยู่วงสองก็ให้แฟนคลับ
ปากคอล้อไร้ค่ะ
FC ติดตามนะครับผมมีดีอยู่ในตัว นะจ๊ะโอเคนะปอมแปมรบกวนแค่นี้ขอบคุณมากครับพระเอกฮอตดี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ครับ ดูไว้นะครับสองคนนี้จะ รุ่งโรจน์ช่วงชัชวาลในวงสอง
สาธุ
จะทำให้ความสุขเคลื่อนที่ในวงสองต่อไปนะ
ขอบคุณค่ะ
เร็วๆนี้ coming soon โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องฮักแพงตอนนี้
สวัสดีค่ะ
รอขึ้น
เช็ค
check sound ใช่ไหมนี่ครับ นี่หน้าสดยังสวยอะลองคิดดู แฟนคลับครับผม
เอาหมอยิงมาตรวจโควิดนะครับ
check sound อ๋อน้องหญิงอยู่นู่น
สุดเลยมาตรวจโควิดด้วย
นะครับโอเค ฮักแพงรอ check sound
แม่นค่ะ แต่ว่าฝนตกค่ะพ่อ
เหรอเพลงอะไรจ๊ะ
ถ้ามีไม่ส่วนตัวละเอาไงเลยนะ
พบรักที่หัวลำโพงค่ะ
จ้า โอเค
อะไรนะครับ
พอมีไม่ส่วนตัวก็ล้อคนอื่นใหญ่เลยนะ
รอ check
มาตรวจโควิด
แล้ว โอเคครับ
อุ๊ยก็ตก
แม่ก็แท็กซี่มาอีกนะ หน้าบัว
พ่อยุทธไปไหน
นั่น
เดี๋ยวก็มา
วัคซีนครับ
เสร็จแล้ว
อยู่ไหนครับ
อยู่ครั้งในครั้งนึงนี่แหละมีรถโล่งๆอ่ะครั้งในครั้งนึง
หาพ่อกันเองล่ะ
น้องหญิงด้วยครับ ถ่าย นะ โอเคครับเนี่ย check sound ครับผม โอเคนะครับไปกับพี่ต่อครับ รอ check sound รอ check sound
รอ check sound ค่ะ แต่ว่าฝนตกหนักมาก
คนสวยนางเอกคนต่อไปรอ check sound
โบแมนพ่อโบแมน
ไม่เดี๋ยวโตอีกหน่อยดิเดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เป็นเองนางเอกเพราะตอนนี้ก็เป็นนางเอกในหัวใจ
ไม่เป็นค่ะ ไม่เป็น
ไม่ได้เป็นแต่เป็นนางเอกในหัวใจแฟนคลับ
พี่กด
FC ของน้องฮักแพงเข้าใจไหมเออ
เออ
เข้าใจป่ะจ๊ะ นี่เขาเรียกคนถ่อมตัวฮักแพงถ่อมตัว แต่ออร่าหรือบุคลิกเขานางเอกชัดๆแต่ตอนนี้เป็นนางเอกในหัวใจแฟนคลับ FC ไปก่อน ใช่ไหม โอเคนะฮักแพง นี่ครับดูบรรยากาศน้องฮักแพงนะครับผม
เออต้องเปิดสัญญาณโอเคครับ
ป๋ามดมาถ่ายเพราะว่า ดูแล้วตอนแรกแรกๆก็ถ่ายอยู่ตอนหลังไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าไม่มีเวลาตอนนี้ก็พยายามจะถ่ายน้องฮักแพง
เดี๋ยวขายเขาออกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ทุกคลิป จะถ่ายไปเรื่อยๆ
เตยลาพอกระไทย
ถ่ายอยู่ต่อไปก็จะถ่ายเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
บอสก็ชื่นชมตลอดนะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
หมอนมันคือ
ดีใจกับน้องด้วย มาปุ๊บก็ดังปั๊บเลย
บ่ดังค่ะบ่ดัง
ไม่ดังแต่ก็แฟนคลับ FC รัก ไม่ดังได้ไง มือ YouTube เพื่อตามหลายคนเลยนะหลายคนเลยก็ถือว่าสุดยอดแล้วใช่ไหม ดีใจกับน้องฮักแพงด้วยฮะแล้วน้องฮักแพงเป็นคนน่ารักครับ คนที่มีอะไรอารมณ์ดีต้องใช้คำว่าอารมณ์ดี โอเคครับ ติดลิขสิทธิ์มาเพลงเนี้ย
ตีค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ
สำเนียงเสียงผุดรถแถวสำเนียงเสียงผุดรถแถวแต่จากกันแล้วนุ่มลำน้ำมูลได้พบกันละดูหนุ่มนอนก็พูดอย่าลืมเป็นสัญญาอะไรต้องสองมือไม่มาแค่ก็บอกผู้นาหน้าหลังเมืองพูดเรื่องเอิญห้องมือไทยก็ยังมีพวกเดียวบอกได้ได้แต่น้องหลับแม่ไทยยังมาบอกหัวกันอันนี้ดาวทองเสียงหุ่นกองห้องสั่งที่น้องเสียงหุ่นกองห้องสั่งที่น้องอย่าลืมหัวละห้องหักเฮาเด้ออายหากเฮา โอ้ยเด้อ
ผ่านไปนะครับพบรักที่หัวลำโพงจากน้องฮักแพง นะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับผู้ใดที่จอดรถทางด้านหน้าถนนเด้อนะครับผมถนนด้านหน้าโรงเรียน นะครับให้เอาขยับไปจอดที่อื่นนะครับหาที่จอดที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าการสัญจรไปมาทั้งร้านค้าร้านขายก็อาจจะติดขัดพี่น้อง
เช็ค หนึ่งสอง
เอางี้ เอาตัวนี้ไปดีกว่าไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
ล่ะ
เขียนจดหมายหาแฟนเก่าค่ะ
เอาจ้าเขาให้ยัง
ก็เขียนหาเขาเจ้าค่ะเขาบอกมาหาก็เลยเขียนหา
เอาบอกว่าบ่มีเบอร์เขา
เขียนจดหมายหาแฟนเก่าค่ะ
เอาใหญ่มาอยู่กับผีเฮา โอ้สัว
เอาอันผู้กวนว่าอยู่ซุมื้อไปใส่มื้อนี่ฮะ
ได้ล่ะ อากาศมันเป็นตะนอน
จากมันกับบลุกกันบน
นอนได้นอนดีแต่ฮอดเวลา กวนบ้านกวนซองหรอ
มันเป็นไรอ่ะ
One two ขึ้นทำไมบังไฟ
ตอนนี้แหลมกำลังล่างอยู่
เปียกดากว่าพี่น้อง
สุบไป
จื่นจักหน่อยอยู่ จังสิเราพี่น้องจะเป็นคนหักกันนะครับ นานทีปีครั้ง ได้มาพอกัน
มัดทะเลนี่เฮ้ย
นะ
มัดทะเล
บัตรฟรีตัว เจ้าภาพเพิ่นใจใหญ่คืออย่างเราเอาไม้เบิ่งฟรี
เจ้าภาพใจใหญ่ใจสร้าง
นาคปลื้ม
โอเคครับติดตามป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official กดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ
เทิงรถแห่กับม้วนปลารถแห่บ่นี่ แห่ไปตลอดทางม้วนกันไปตลอดทาง